สวัสดีชาวสิงห์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ 10 ตุลานะคะ คุณได้พลังงาน 4 เหรียญนะคะ มีเรื่องเก็บไว้ในใจนะคะ มีความกังวลใจนะ ตัวเขาได้ 8 ดาบที่กลับหัวนะคะ เขาเองก็ไม่ค่อยสบายใจ แต่ว่าก็เริ่มที่จะเห็นหนทางในการแก้ไขปัญหาแล้วนะ แล้วก็สิ่งที่คุณสองคนไม่สบายใจกันเนี่ย จุดนะคะ จุดของมันสาเหตุของมันก็คือความแตกต่างนะคะ ระหว่างคุณสองคนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาติศาสนาระยะทางนะคะ หรือว่าความคิดไลฟ์สไตล์นะคะที่ใช้ชีวิตกันนะคะ มีความแตกต่างกันทำให้ ไม่ค่อยจะเข้ากันได้เท่าไหร่สำหรับคู่ของคุณนะ แล้วก็ตัวคุณก็คิดมากนะคะ ตัวเขาเองก็เหมือนกันรู้สึกเป็นทุกข์ใจเวลาที่เข้ากันไม่ได้ หรือว่ามีความคิดที่ไม่ตรงกันนะ ค่ะแล้วก็ peaceful resolution นะคะจักรวาลแนะนำนะว่า ไม่ว่ายังไงก็ตามจะแตกต่างกันแค่ไหน ยังไงก็ได้มาเป็นแฟนกันแล้ว หรือว่าได้คบกันแล้วเนี่ย ก็ควรที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้แบบละมุนละม่อมนะคะ peaceful อะนะ แบบสงบนะคะ อย่าเถียงกันนะ มีอะไรก็อารมณ์อร่วยกันนะคะ